เท่าไหร่156คิวเหรอ นี่ แอะ เอ้ย น่ากลัวจังเลยอยากกินตับกูนะมานี่นั่งขัดสมาธิ น่านอน
ขยับเข้าไปใกล้
อย่างนี้กูชอบเหลือเกินอากาศก็ดีผีก็เยอะ จะไปไม่ไปหลับตาห้ามลืมเด็ดขาดนะไอ้ปีศาจ รู้ไหม
พนมมือไว้
ปีศาจ ปีศาจ ปีศาจออกมา ออกมา ปีศาจเวสะภูสะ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 ปีศาจ ปีศาจที่อยู่ในตัวอยู่ในกายอยู่ในเนื้อในหนังในกระดูกอยู่กับอีผู้หญิงคนนี้นะมาแดกเด็กราชบุรีด้วยกันด้วยนะมึงนะออกไปปีศาจ ออกไปซะนะออกไปซะนะปีศาจวิญญาณร้ายที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
โอ้ ย
โอมพระพุยพระพลอยพระสะพายพระทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอา
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้
ยามนของกูให้ถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวอยู่ในกายอ่อนอยู่ดังกบ
ยโอ้ย โอ้ ย
กบอยู่ดังเขียดตายสักขะทาวุธัง
โอ้ ย โอ้
สักขะทาวุธังร้องดังๆสิ
ย โอ้
ดังอีกปีศาจออกไป มันเขาเรียกว่ามัน
ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปเลย
ไป
ไปอย่ามาอยู่ในตัวในกายมันนี้ออกไป
โอ้ ย
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังนะออกไปโชคดีที่หูกูทัดคาถาวุธไว้ ผีเลยกลัวและ ซ่อนอยู่มิได้ ไปหมด ไปหมดไอ้ปีศาจ ปีศาจ เราพูดผีปีศาจออกไปหมด ไอ้ปีศาจร้าย ที่สิงสู่อยู่ในกายา ไปหมด ไป ไป สักขะทาเปิดไฟกันแรกก็ดีนะสักขะทา ไปหมด ไปหมดออกไปหมด อ่ะลุกมามึงอีหอกหักโอ้โหไอ้เหี้ยตายเหลือข้างเดียวเลยมึง แม่ตายสภาพ ไปฟัดที่ไหนมา เนาะ ทำไม ไปซ่อนอยู่ไหนมาโอ้โหใส่หัวโอ้ยเฮียองค์ลงเก่งเลยไอสัตว์แม่ไอ้เฮียกูช่วยตั้งนานเปิดเปิดเปิดหน่อยนี่เปิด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 ไอเนี่ยเปิดมาไอเนี่ย JBL เปิดดิโอ้โหไอสัตว์โอ้ยมึง แม่อีห่ากูช่วยแทบตายมาถึงมึงมาลำเลย งามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้าน้ำใบหน้ามาสู่องไง มาเล่นแค่สนุก เธอทุกข์คลายแล้วกันเอ้า
รวยหยุดโลกเปิดโชว์กับเนสกาแฟกระป๋อง
โอ้โหแหมเฮียเวลาคุณใส่ไปนี่เก่งเลย
เนสกาแฟซองม่วงใหม่
เก่งเลยโอ้โหเบื่อเมื่อไหร่กูจะสมัคร
อร่อยมาก
YouTube Premium ได้วะเนี่ย
เปลี่ยนเนสกาแฟซองม่วงนะคะ
โอ้ยเอา สักหน่อยนึงเอา โอ้โหอีสัตว์ ไอ้ห่า ไปฝนตกเดี๋ยวไปเลื้อยหน่อยไป อ้าวฝนตกไปเลื้อยหน่อยไป ใส่หัวฉีดหน้าไง โอ้โหเฮีย เก่งทันที เอาเลื้อยเลย เลื้อย โอ้โหไอสัตว์ไม่ยอมเลื้อย อีห่า เอาลุกไหม ไม่เลื้อยออกไปไอสัตว์ไปเรียบร้อยเวลาน้อย เวลาคุณสายมนต์ดำออกไปองค์ก็ชอบลงมา เอาน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์นะรู้ว่าหายแล้ว บางทีพวกปีศาจนี่ทำให้องค์มันลงไม่ได้เว้ยใช่ไหมไปเชิญ เอาคิวต่อไปไหม